ก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อค่ะค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาการปวดเข่ามีอาการเสียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปวดเสียวแล้วก็บวม
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นมานานหรือยังคะ
โอ้โห มันก็ยังไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีเนาะใช้ชีวิตแบบลำบากมากไหมคะช่วงที่ปวดเนี่ย
ใช่ค่ะ ปวดตอนนั้นก็ขายของค่ะ
ค่ะ
คือขายอาหารตามสั่ง
อืมค่ะ
ยืนนานๆมันก็ปวดปวดก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะแล้วก็หลังจากที่เห็นโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
หยุดเลย ใช่ค่ะ ใช่เห็น ของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อค่ะ
สระบุรีด้วย ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะลองปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้นนะคะฟังทางนี้นะคะวันนี้นะคะพวกมีเคสลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วอาการปวดเข่าลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณพี่เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆในการทานนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัวพันธ์เมือนแก้วค่ะ
ค่ะคุณพี่บัวพันธ์เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์เนาะแต่ว่าตอนนี้มาทำงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อค่ะก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะคุณพี่มีปัญหาเกี่ยวกับปวดกระดูกปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ก็ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็บอกว่าไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<laughs> ค่ะ
ก็เลยนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
สะดุดว่าตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอ
อืมค่ะ
งฟังดู
ค่ะ
พอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่ามันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอาการปวดเข่ามีอาการเสียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปวดเสียวแล้วก็บวม
ค่ะ อ๋อค่ะเป็นมานานหรือยังคะ
โอ้โห มันก็ยังไม่ถึงปีนะ
ยังไม่ถึงปีเนาะใช้ชีวิตแบบลำบากมากไหมคะช่วงที่ปวดเนี่ย
ใช่ค่ะ ปวดตอนนั้นก็ขายของค่ะ
ค่ะ
คือขายอาหารตามสั่ง
อืมค่ะ
ยืนนานๆมันก็ปวดปวดก็ว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะแล้วก็หลังจากที่เห็นโฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะเห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
หยุดเลย ใช่ค่ะ ใช่เห็น ของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อค่ะ
สระบุรีด้วย ก็เลยว่า เขาบอกว่าขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะก็ลองดู
ค่ะ อาค่ะ ค่ะลองดูเนาะแล้วหลังจากที่ทานไปแล้วอะค่ะสัมผัสได้ว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ก็ ซองสองสองเข้าซองที่สาม
ค่ะ
นี่มันก็เลย มันทำไมมันปวด
ค่ะ
มันเริ่มปวดละ
ค่ะ
มันปวดรอบเลยรอบเข่า
ค่ะค่ะ
ก็เลยว่า ทำไงดีก็เลยโทรไปถาม
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนั้นเนาะคุณพี่บัวผันมีอาการคือทานเข้าไปแล้วก็มีอาการปวดนะคะแต่ว่าก็โทรไปถามปุ๊บก็บอกว่าให้ทานต่อเนื่องเพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาที่วิตามินกำลังฟื้นฟูเนาะหลังจากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะคือแบบทานไปแล้วปวดแล้วหลังจากที่ปวดมากๆค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
ไม่ค่อยปวดแล้ว
มันไม่ปวดแรงเหมือนตอนนั้นแต่มันยังเสียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันยัง เจ็บปี๊ดปี๊ดขึ้นมานิดๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืมค่ะตอนนั้นทรมานมากเนาะตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะถ้า ถามความประทับใจพี่บัวผันนะคะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อ๋อ <laughs> สุดยอดเลยนะคะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10คะแนนพี่บัวผันให้เท่าไหร่คะ
ค่ะ เออ สัก50ให้เลย60
โอ้โหมี10ให้5-60คะแนนเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็เห็นบอกว่ามีเพื่อนบ้านที่ปวดก็จะแนะนำเขาด้วย
ใช่ ใช่ตอนนี้เขาก็กำลังดูว่า
ใช่ไหมคะ อ่าฮะ
หายจะหายไหม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คอยดู
ค่ะ
ถ้าหายก็เดี๋ยว เขาจะสั่ง
อืมค่ะก็เรียก
ก็หลายคนอยู่นะ
ค่ะเรียกได้ว่าทานเองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆก็อยากแนะนำบอกต่อเพื่อนบ้านเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะ
ก็อยากช่วยไง
อ๋ออยากช่วยใช่ไหมคะก็คือคนมีอาการปวดเข่ามันทรมานเนาะ
<laughs> ใช่ ทรมาน
อืม
ถ้าเรากินแล้วเราไม่ต่ออย่างนี้มันก็
ค่ะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็อยากให้เขาหายเนาะ
ค่ะ
เขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ
อืมค่ะถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดีอยากให้พี่บัวผันพูดนิดนึงอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
โอ้ค่ะสุดยอดเลยเนาะค่ะก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่สามารถฟื้นฟูกระดูกของเรากลับมาคืนมาเรามีการใช้ชีวิตกลับมาได้ปกติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะวันนี้นะคะพี่บัวผันก็จะเป็นการยืนยันนะคะว่ามีการทานจริงๆเนาะใช่ไหมคะปกติพี่บัวผันทานแบบ
ใช่ค่ะ
ทานวันละ1ซอง
วันละหนึ่งซอง
หลังอาหารใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่บัวผันจะชงให้ทานนะคะเป็นการยืนยันการันตีจากผู้ใช้จริงทานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยวให้พี่เขาฉีกเลยนะคะค่ะช่วงนี้นะคะก็ใน1กล่องมันมีกี่ซองคะพี่
หลังอาหาร ค่ะ 5 กล่องค่ะ
5 ซองใน 1กล่องนะคะบรรจุ5ซองเนาะก็เป็นแบบชนิดเข้มข้นมากๆฟื้นฟูได้ไวนะคะ
5 ซอง 5 ซองค่ะ 5 ซองค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่บัวผันชงแล้วนะคะชงแล้วนะคะชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะขั้นตอน
นี่ค่ะ
การชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไอ้อะไรเลยแค่
ทานง่ายเนาะ
กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
นี่นะคะ นะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่เลยนะคะ หมดแล้วนะคะค่ะก็ ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย